ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมนี้ เป็นเดือนที่ได้เปิดประตูเงินล้าน ดาวพฤหัสบดีถอยหลังมาให้โชค การเงินและการงานพุ่งแรงสุดแห่งปี สวัสดีครับ อาจารย์เกรทเทวามารายงานตัวแล้วครับ และยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีครับ จะเดินถอยหลังครับ มาเข้าสู่เดือนการเงินเราอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห มีเกณฑ์จะรับทรัพย์ช่วงปลายปีนี้ได้เลยนะครับ และเห็นกันไหมครับ อาจารย์เกรทเทวาได้ทำภาพรูปดวงใหม่ครับ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ มีทั้ง ราศีกำกับเห็นไหมพฤษภลอลิง ลัคนาอยู่ตรงนั้นภพตนุ โอ้โห ชัดเจนขึ้นไหมครับ ชอบไหมครับ บอกกันได้เลยนะครับ ตั้งใจทำเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น และตัวเลขสีแดงนะครับ หรือดาวเนี่ย ก็คือดาวจรในเดือนธันวาคมที่อาจารย์เกตเทวาจะทำนายให้กับชาวพฤษภทุกท่านทุกคนเลยนะครับ และแน่นอนครับ อาจารย์จะดูให้ครบทั้งการเงิน โชคลาภ การงาน ความรัก บ้านครอบครัวนะครับ และสุขภาพบวกกับเลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับ จะได้ไปฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มในเรื่อง การเงินกันได้เลยนะครับ แหมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ชาวพฤษภครับ ช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนเนาะอ่าดาวพุธดาวการเงินเรายังสถิตอยู่ในเรือนอลิอยู่นะครับ ก็จะมีเกณฑ์มีรายจ่ายเกิดขึ้นแหละนะ แต่ดาวราหูดาวการงานยังโดดเด่นไง ก็ยังหมายความว่าเออยังมีงานมีงานก็มีเงินครับ ก็ยังหมุนแต่จะหมุนเงินเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยตรงนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกข่าวดีเหมือนกันว่า ก็ไม่ได้เหนื่อยไปยันสิ้นเดือนธันวานะครับ ดูนะครับเลขสี่ครับ สีแดงเห็นไหมครับ อยู่ในภพปัตตนิราศีพิจิกอ่ะ ในวันที่อะไรครับเจ็ดธันวาคมครับ แล้วอยู่พิจิกดีอย่างไรครับก็เล็งกับพฤษภไง มองไปอ่ะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ เห็นไหมเห็นชัดขึ้นเลยเนาะ ดาวการเงินเล็งลัคนา เจ็ดถึงยี่สิบหกธันวาคมครับ นี่แหละเงินทองไหลมา รับเงินล้านอะไรเงี้ย ได้เงินเยอะ อ่า เจรจาติดต่อค้าขายปังสุดๆ เนี่ยเห็นไหม ช่วงนี้พูดอะไรแล้วได้อย่างนั้น เพราะนั้นต้องพูดบวก เจรจาดีนะ อย่าไปคิดลบ อย่าไปบอกว่าจะไม่ได้นะ ต้องบอกว่าฉันจะได้ ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ ใครจะรวย ใครจะรวย ก็ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ พูดอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วเงินก็จะมา ก็จะไหลเข้านะครับ และไม่สำคัญเท่านั้นนะ ดาวพุธยังอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์อีก อาทิตย์กับพุธเป็นคู่วิชาการ เป็นคู่บริหารจัดการแมเนจ การเงินได้เป็นอย่างดี เห็นไหม แล้วก็จะอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อีกนะครับ อยู่จนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมโอ้โหก็อยู่กันนานอยู่นะเพราะนั้นพุธศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุคู่ธาตุน้ำโอ้โหแล้วดูนะครับ พุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำแล้วอยู่ในราศีพิจิกตรงนั้นก็คือเรือนธาตุน้ำแปลว่าเงินจะมาแบบ ไหลเข้ามาดังสายน้ำเลยครับ โอ้โหมากันจุกๆรัวๆเลยอันนี้คือดีครับบอกเลยเพราะนั้นมีเกณฑ์รวยมีเกณฑ์หาเงินได้เยอะอ่าได้จากใครได้จากคู่ก็ได้เรือนปัตตานีไงอ่าคู่คู่ครองคนรักหรือได้จากหุ้นส่วน partner ลูกค้าโอ้โหแปลว่าช่วงนี้ต้องไปพบลูกค้าและที่ผมบอกต้องเดินทางเห็นไหมหลังจากนี้เดินทางจะเดินทางบ่อยมากไปจนถึงนู่นน่ะสิบหกธันวาคมอาจจะเบาลงก็ได้หรือจะเดินทางต่อไปยันปีหน้าเลยได้หมดเลยนะครับนาทีนี้นะ นั้นเมื่อเรารู้รหัสจากดวงดาวตรงนี้ก็ไปลงมือทำตามห่วงเวลาที่บอกอ่านัดลูกค้าเยอะๆหลังเจ็ดธันวาช่วงนี้ ก็นัดคุยได้นะแต่คุยแล้วไม่จบครับแต่พอเข้าเจ็ดธันวามันคุยแล้วปังปังปังเนี่ยได้หมดเลยคุยครั้งเดียวจบเลยก็ได้ช่วงนี้คุยแล้วไม่จบอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะนัดลูกค้าหลังเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกโอ้โหนัดรัวๆได้เลยยิ่งถ้าได้ก่อนวันที่ยี่สิบสองนะเจ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยจะดีมาก ถึงแม้ว่าดาวการเงินจะย้ายยี่สิบหกอ่ะแต่เจ็ดถึงยี่สิบสองมันเป็นเวลาที่ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อะไรเนี่ย intersection กันครบเลยอ่ะอยู่ในมุมดีๆกับเราไงเพราะนั้นเราก็ต้องรีบทำรีบลุยเลยหรือจะซื้อน้ำไปฝากลูกค้าเพราะน้ำจะเป็นตัวเปิดทางไงเห็นไหมนี่ดูกันลึกละเอียดเลยนะ เพราะเราได้คู่ธาตุน้ำไงได้อสีตีธาตุอ่ะแปลว่าเพิ่มพลังอ่าซื้อน้ำไปฝากหรือนัดคุยกับลูกค้าคุยริมน้ำริมแม่น้ำริมน้ำพุอะไรเงี้ยคุยในร้านคาเฟ่ร้านน้ำโอ้โหได้หมดเลยนะครับทำเป็นเล่นไปเห็นไหม เอาเทคนิคดีๆอย่างเงี้ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถึงดาวจรเนี่ยผมทายแค่ดาวจรนะมาดีก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้เงินล้านกันหมด จะมีบางคนได้หลักล้านสิบล้านร้อยล้านบางคนจะได้หลักร้อยหลักพันเพราะอะไรรู้ไหมครับนี่ครับ ถ้าดาวพุธสีน้ำเงินเลขสี่ตอนเกิดของคุณน่ะอยู่ในเรือนดีๆอย่างเงี้ยเช่นลาภะกระดุมพระราศีสิงห์ก็ราชาโชคมหาจักรราศีกันก็เป็นเกษตรกับอุดอย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะได้เยอะครับ อ่าบอกเลยแต่ถ้าไม่ใช่ไปอยู่ช่องสีแดงๆเห็นไหมอลิมรณะวินาศไอ้พวกนี้จะได้น้อยได้ยากต้องขวนขวายต้องทำหลายแรงหลายกำลังหลายเท่าครับเห็นไหมแล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าดาวตอนเกิดเป็นอย่างไรอันนี้บอกได้เลยนะครับต้องมาดูดวงกันจริงๆครับผมไม่สามารถจะไปดูให้ทุกท่านได้แต่ถ้าไหนสนใจนะครับอยากรู้จริงๆจังๆก็ add ไลน์ at sign เกตเอาฮะแล้วก็จองมาผมก็จะดูเจาะลึกให้กันเลยนะครับนะจะได้รู้กันไปเลยว่าเรื่องการเงินแบบเฉพาะเจาะจงของเราเป็นเช่นไรนะครับแต่เอาละภาพรวมดูดีรีบลุยรีบทำนะแต่หลังยี่สิบหกธันวาก็บอกได้เหมือนกันว่าเข้าเรือนมรณะอีกรอบนึงก็จะจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นแสดงว่าสิ้นปีดูแล้วไปฉลองไปเข้าดาวไป festival ไปมีความสุขอย่างแน่นอนก็จ่ายไปก่อนนะครับมันเป็นเทศกาลเดี๋ยวพอมกราก็ได้กลับมาใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับ และดูนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมดาวพฤหัสบดีถอยหลังเข้าเรือนการเงินอีกถึงแม้การเงินจะ มรณะไปแล้วในวันที่ ยี่สิบหก แต่ดาวพฤหัสยังให้เงินเราอยู่ในช่วงปีใหม่เห็นไหมก็เลยไปฉลองไป happy มีความสุขกันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอ่าบอกกันอย่างนี้เลยนะก็จะได้ยินดีด้วยนะครับ อ่ะเรื่องโชคลาภกันบ้างครับ โชคลาภพบลาภะดูเลยเห็นไหมถ้าตามพื้นดวงเกิดก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับอ้าวก็เลขห้านี่ไงถอยหลังเข้าเรือนการเงินยี่สิบสามธันวาก็จะมีโชคกลับมาโดดเด่นมาปังอีกรอบนึงหลังยี่สิบสามธันวาไปก็แล้วกันนะครับใครจะเสี่ยงโชคเน้นหลังยี่สิบสามธันวาได้ก็จะดีมากนะครับแต่ดาวพักองศาเนี่ยหมายถึงเลขเก่าๆจะออกช่วงนี้วิ่งห้าติดห้าไปก่อนได้เลยโอ้โหแล้วดูดิงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกพฤศจิกาห้าก็ออกเห็นไหมเพราะนั้นจะออกไปอีกหลายเดือนเลยแหละอ่ะตามตามดูแล้วกันนะครับมีห้านะ แต่เอาเป็นว่าก่อนจะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยโชคลาภไปอยู่ในเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าเดินทางพบปะเจรจาติดต่อเข้าสังคมเนี่ยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอ่าก็เจอเจอคนใหม่มิตรภาพใหม่ได้นำไปสู่การได้งานได้เงินก็ถือว่าเป็นโชคลาภได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าโชคลาภมาแนวนี้นะอ่าแล้วเดินทางดีไหมโอ้โหก็บอกไปแล้วว่าดาวอาทิตย์เล็งลัคนาก็เดินทางได้เลยแล้วยิ่งดาวศุกร์อีกครับดาวประจำตัวเราครับไม่ไม่พูดไม่ได้ ดาวประจำตัวเราคือดาวศุกร์เลขหกเห็นไหมพฤษภเลขหก ตอนนี้อยู่ในเรือนอลิเห็นไหมแล้วเดี๋ยวก็จะย้าย นะครับวันที่ยี่สิบแปดอ่าไปอยู่ในเรือน ปัตตานีแต่ก็เป็นปุปุปะปะอีกเห็นไหมก็แปลว่าช่วงนี้อย่าอยู่เป็นเป้านิ่งให้เคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับเราจะดีขึ้นอ่าถ้าอยู่นิ่งๆโอ้โหอุปสรรคเข้าปัญหาเข้าเยอะแน่อ่าและเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบสองธันวาครับดาวศุกร์ย้ายได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉง ก็ฟันไปดิบู๊ไปสิใช่ไหมแล้วอยู่ในเรือนมรณะก็ได้เดินทางอีกดูแล้วเป็นช่วงเวลาที่จะไปนู่นมานี่เจรจาติดต่อแก้ปัญหา ทั้งเดือนไปดีลกับลูกค้าไปพบไปเจอไปบริการไป service ไปพูดไปคุยเป็นเดือนที่ต้องหัวหมุนหน่อยหรือเดินทางหน่อยขับรถหน่อยหรือออนไลน์ไปเลยครับไม่ไปในโลกแห่งความเป็นจริงไปในโลกออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะไปศึกษาในเรื่องโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นก็ได้ โอ้โหช่วงนี้ไปเลยครับไปแล้วจะดีไปแล้วจะสำเร็จนะครับบอกได้เลยนะอ่านี่คือเงินกับโชคลาภโชคลาภจะโดดเด่นมากหลังยี่สิบสามธันวาไปแล้วนะครับโชคลาภเป็นเงินเป็นทองเลยเสี่ยงโชคเลยแต่อย่างที่พูดอีกกันแหละมันต้องดูดาวพฤหัสเดิมในพื้นดวงเกิดนะครับไม่ใช่พอบอกไปโอ้โหทุกคนไปเล่นกันหมดลงทุนกันเป็นสิบเป็นร้อยล้านเสียอ่าก็ถ้าพฤหัสเดิมเป็นอริมรณะวินาศบางทีมันก็ไม่ได้ไงแต่ถ้าพฤหัสเดิมเป็นลาภะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นกระดุมพระเห็นไหม อะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ได้สิครับหรือทับตัวเราอย่างเงี้ยเออมันต้องดูอย่างนี้นะหรือเล็งลัคนาก็ได้อยู่ราศีพิจิกอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะครับ อ่าต่อมาครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ mission ก็คือการงาน ก็บอกไปแล้วการงานโดดเด่นปังสุดในรอบปี เพราะการงานคือดาวราหู อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เดินหน้าไม่ได้มีอะไรติดขัดเลยนะ แปลว่าถ้าขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำมาหากินนะครับ ไปได้แบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยแหละ แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่จะฉุดลังเอาไว้ เพราะดาวอังคารครับ ดาวแห่งความขยันครับ ตั้งแต่หกธันวาคมครับ ไปอยู่ในเรือนมรณะ ดูทรงแล้วมีเกณฑ์จะขี้เกียจครับ แต่ถ้าฟังช่องอาจารย์เกตเทวาช่องผมก็ไม่ต้องขี้เกียจดิครับ ก็บอกไปแล้วว่าดาวการงานดีก็ขยันทำต่อลุยต่อได้เลย จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานที่ดีลกับต่างประเทศ งานออนไลน์ งานการเกษตร งานต่างๆเนี่ย ได้หมดครับ ไปนัดพบลูกค้างานคุณต้องพูดเยอะๆ คิดพูดอ่านเขียนติดต่อเยอะๆ แล้วจะประสบความสำเร็จ อันนี้พูดได้เลย ดีแบบแทบจะไม่มีที่ติเนี่ยครับในเรื่องการงานเนี่ยเห็นไหมมีแต่จะได้มากได้น้อยเท่านั้นแหละ ถ้าอยู่ในมุมดีๆตอนเกิดก็ได้มาก ถ้าอยู่มุมไม่ดีก็ได้น้อย แต่ได้ไหม ได้ อ่าแล้วยิ่งหลังยี่สิบสามธันวาคมอีกเห็นไหมพฤหัสก็มาอยู่ในเรือนการเงินมาเสริมกับเราอีกอ่ะ โอ้โห แต่งานราหูเนี่ยก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะ เป็นธาตุลม ลมก็เคลื่อนที่ หมุนซ้ายจ่ายขวาไม่อยู่นิ่ง แปรเปลี่ยน อินเทรนด์ตามกระแส หรือหมายถึง ออนไลน์โซเชียลใช้นวัตกรรมด้วย อะไรอย่างเงี้ย หรืออยู่ร่วมกับดาวเสาร์ก็ดาวแห่งความสำเร็จ เห็นไหมหรือมันต้องอึดถึกทนหน่อย หรือมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อย เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง ก็จะเป็นการดีกับเรา โอ้โห เรื่องงานนี่ดูมุมไหนแล้วก็ดูสดใสอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็รีบทำรีบลุยนะครับ ไปสมัครงานก็มีเกณฑ์ได้งานทำงานอยู่แล้ว เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง เห็นไหม อาจจะมีแค่คนเกิดวันศุกร์แล้วกัน วันศุกร์ดาวราหูเป็นกาลากินี คนเกิดวันศุกร์หรือชาวพฤษภก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็ยอมเหนื่อยเถอะครับ นาทีนานๆทีจะอยู่แบบนี้นะถึงแม้ดาวจะไปกองอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าอะไร อ๋อจะมีงานแก้ปัญหามาให้เราทำบ้างอะไรบ้าง แก้ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ อ่า ฝากไว้ในเรื่องงานดี อ่า แล้วก็ท่านนี้ครับก็มาดูกับผมบอกว่า ดูกับอาจารย์แม่นมากแม่นเหมือนตาเห็น ดูละเอียดดูนานและแนะนำการทำธุรกิจเหมือนเป็นที่ปรึกษา โอ้โห บอกเลย ดวงดาวเนี่ยนะ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยใช้กับการทำงานการทำธุรกิจที่ปรึกษาได้เยอะและผมก็ปรึกษาไปหลายคน เพราะบางคนเนี่ยเรื่องงานบางคนต้องทำงานแบบไวๆ หรือต้องทำแบบโปรเจกต์ใหญ่ หรือต้องทำงานเป็นสายการพูด หรือต้องทำงานเป็นสาย service หรือต้องงานเป็นสายวิชาการ ในดวงเกิดเราบอกได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าดวงเกิดคุณเหมาะกับงานอะไรอย่าลืม จองคิวมาดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับ อ่ะมาสู่เรื่องความรักกันบ้างดูที่จะกระชุ่มกระชวยกันหรือไม่ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าดาวอังคารในช่วงพฤศจิกาเนี่ยโดดเด่นมากเลยดาวคนรักไงเห็นไหมภพปัตตานีเลขสามอ่ะ เนี่ยจะเด่นอย่างเงี้ยไปถึง หกธันวาคมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็รีบพูดรีบคุยรีบเจรจาติดต่อคู่สายเปย์คู่ดีกับเราหมดเลยแต่ถ้าหลังหกธันวาไปแล้วนี่สิครับไปอยู่ในเรือนมรณะเนาะก็มีสิทธิ์ที่จะป่วยเจ็บเดินทางไกลหรือคู่พาเราไปเที่ยวคือถ้าดีๆก็แปลว่าอ๋อ คู่พาเราไปเที่ยวต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้หิมะกำลังตกโอ้อากาศหนาวอากาศดีอ่าก็ไปด้วยกันได้เลยเพราะเดี๋ยวดาวศุกร์เราเห็นไหม วันที่อะไหรครับยี่สิบสองธันวาก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันจะไปเที่ยวเขาดาวปีใหม่มกราอะไรก็ได้หมด นะครับแต่ถ้าไม่ค่อยดีก็อ่าคู่ป่วยคู่เจ็บ เลิกลาหย่าร้างอะไรก็ว่ากันไป นะและที่สำคัญมีพุธศุกร์อีกอยู่ใน โอ้โหราศีธาตุน้ำพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมสาร บอกเลยครับ เรื่องคู่เรื่องความรักคุณมีเกณฑ์จะได้ featuring คุณมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะครับได้มีอะไรกัน แต่ถ้าเป็นคู่เราเองเนี่ยมีกันได้เลยครับมีความสุขจะผลิตลูกผลิตทายาททำได้แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยระวังจะโดนล่อลวงจะโดนหลอกหลอกฟันอะไรอย่างเงี้ย เจอคนมีเจ้าของเพราะอย่าลืมว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เหมือนกันนะเรื่องความรักเนี่ย ก็คืออยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาก็เดือนหนึ่งเห็นไหมเพราะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังหรือพูดจากันดีๆก็จะผ่านได้ถ้าพูดจากันไม่ดีก็จะมีปัญหา นะครับเพราะนั้นก็ต้องมาเจาะกันเป็นรายเคสๆกันไปแต่ถ้าภาพรวมแบบว่าถ้ามีคู่ดีไม่มีคู่ก็จะเจอคนเข้ามากระเฮี้ยนกระหือรือใส่เราได้อย่างแน่นอนอยากได้เรายิ่งถ้าเราเกิดมาหน้าตาดีสวยเซ็กซี่ sex appeal เยอะนะโอ้โหมีแต่คนอยากได้หื่นจัดเลยนะครับหรือถ้าแบบเป็น คนสวยและโพสโพสแบบรูปเซ็กซี่อยู่ในไลน์ในเฟซในออนไลน์อะไรเงี้ยนะโอ้โหเดี๋ยวก็มีคนทักหื่นๆกลับมาแน่นอนบอกได้เลยนะครับ เนาะเพราะนั้นก็เลือกให้ดีในเรื่องเรื่องคู่เนาะแต่ดาวคู่เนี่ยเป็นมรณะไงก็ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อยประคับประคองกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ต่อมาในเรื่องครอบครัวอ่าครอบครัวคือก็ภพพันธุไงดูเลยครับราศีสิงห์เลขคือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งตอนนี้เล็งลัคนาเราอยู่ก็แปลว่ามีเกณฑ์จะได้ทำอะไรร่วมกับคนที่บ้านหรือจะได้บ้านได้รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็เป็นสิ่งที่ดีอ่าแต่ว่าเดี๋ยววันที่สิบหกธันวาคมครับ ดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนมรณะเนี่ยระวังและ คนในบ้านป่วยหรือข้าวของในบ้านพังโดยเฉพาะเรื่องเรื่องฟืนเรื่องไฟแล้วกันเพราะดาวอาทิตย์คือแสงสว่างอะไฟดับต้องเปลี่ยนหลอดไฟแก๊สหมดแก๊สรั่วอะไรอย่างนี้อ่าดูอย่างนี้ไว้ก่อนนะหรือขับรถก็ความร้อนขึ้นฮีเตอร์ขึ้นนะระวังหรือใครขับรถไฟฟ้าเอาไฟหมดแบตหมด เออช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้หลังสิบหกธันวาคมไปอีกหนึ่งเดือนนะเพราะนั้นต้องตรวจตาเช็ครถให้ดีๆเลยนะครับจะได้ไม่มีปัญหา นะและยิ่งดาวอาทิตย์เจอดาวอังคารอีกอาทิตย์ผิดอังคารครับหลังสิบหกธันวาไปแล้วอ่าเช่น คนที่บ้านเราไม่ชอบแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีปัญหางองแงงอะไรกันก็ไม่รู้นะแล้วพอวันที่ยี่สิบสองธันวาโอ้โหเราก็ไปตัวเราก็ไปอยู่มรณะอีกเออเพราะนั้นก็ เอาเป็นว่าหลังสิบหกธันวาคมดูแลเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคนในบ้าน อะไรให้ดีก็แล้วกันขับรถไปไหนประกันอย่าให้ขาดใช่ไหมขาดตอนนี้แหมชอบจังเลยเฉียวชนเคลมอะไรกันเนี้ยมีปัญหาแล้วมันไม่จบอืม เห็นไหมอะไรที่ดีก็บอกอะไรไม่ดีก็เตือนคุณก็ได้ไประมัดระวังก่อนจะได้รอดก่อนไงนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่า ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ สุขภาพครับโอ้อันนี้ต้องดูแลเลยนะครับ บอกได้เลยนะ ต้องดูแลให้เยอะดูแลให้หนักเพราะดาวศุกร์เราไปเป็นอริใช่ไหมครับ พอเป็นอริเสร็จ นะวันที่ยี่สิบแปดธันวาอีกก็ เป็นปะอีกครับโอ้โหยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับเป็นปะเล็งลัคนาแล้ววันที่ยี่สิบสองธันวาก็เข้าเรือนมรณะอีกโอ้โหแปลว่า ดูแลสุขภาพให้มากมีเกณฑ์ป่วยมีเกณฑ์เจ็บนะครับ นะครับมีเกณฑ์อ่อนไหวอ่อนแอเซนซิทีฟอะไรก็ไม่รู้หน่อยติดแตกโอ้โหติดแตกได้เลยโรคส่วนตัวสูงนี่พูดกันก่อนเลยนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นดาวศิลปินอยู่แล้วไงเห็นไหมหรือบางคนนะไปบริจาคเลือดช่วงนี้ดีมากเป็นผู้หญิงบางคนก็ไปทำศัลยกรรมความงามเสริมสวยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นก็ระวังซุ่มซ่ามอุบัติเหตุด้วยนะครับนะพูดก่อนแล้วไงพอเราพูดแล้วเราทำเรา เราไม่ประมาทเราก็ไม่โดนก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับดาวศุกร์เดิมของท่านนะพูดกันตรงๆถ้าดาวศุกร์ถ้าเป็นราชาโชคเป็นเกษตราธิบดีพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าเป็นปะเป็นนิดอยู่แล้วใช่ไหมตอนเกิดนะดาวตอนเกิดนะเมื่อผูกดวงมาแล้วอ่ะเป็นอริมรณะวินาศพวกนี้ก็จะป่วยเจ็บอะไรพวกนี้ได้ง่ายนะครับมันนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ อ่าแล้วขออ่านรีวิวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านฟังแล้วก็อยากจะดูดวงส่วนตัวแหละนะครับก็มาดูกันว่าอ่าคุณท่านนี้บอกว่ามาดูกับอาจารย์เกตเทวาดูได้แม่นมากพูดจาดีฟังแล้วสบายใจสุดๆถึงแม้บางช่วงดวงจะไม่ดีแต่อาจารย์ก็ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายคุยสนุกมีพลังบวกตลอดเวลาเลยค่ะคุยกับอาจารย์ทีไรเหมือนได้ทั้งกำลังใจกำลังใจความสบายใจขอบคุณมากค่ะเห็นไหมอีกท่านหนึ่งก็บอกดูแล้ว ไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะเพราะนั้นใครอยากดูรีบจองมาได้เลยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ปลายปีจะเข้าปีหน้าจะได้มาวางแผนชีวิตกันว่าปีหน้าชีวิตจะเป็นเช่นไรเดือนไหนปังเดือนไหนต้องระวังจะบอกกันครบเลยเพราะฉะนั้น add ไลน์ at sign เกตเทวาผมว่าแล้วจองมาได้เลยนะครับแล้วผมก็ full time แล้วด้วยครับได้ดูไวอย่างแน่นอนครับสบายใจได้นะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับเลขนำโชคครับเห็นไหมดาวพฤหัสบดีพักผมก็ยังมีห้าตามมานะ ห้าหนึ่งศูนย์สองอ่ะลองดูนะครับชาวพฤษภจะได้เฮงๆรวยๆอ่าและในนาทีนี้นะครับช่วงท้ายรายการใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยสไตล์อาจารย์เกตเทวา งานดีเงินดีมีเวลาสนใจก็ติดต่อมา add ไลน์แล้วบอกว่าสนใจเรียนนะครับหรืออยากให้ออกอีเวนต์พาท่านรวยเหมือนผมไปออกอีซูซุครับก็เรียกว่า โอ้โหคนซื้อรถแล้วได้ดูดวงฟรีอะครับอ่านะไปพูดบนเวทีได้หมดนะ entertain ผู้คนได้หมด entertain ด้วยเรื่องดวงนี่แหละครับดีมากเลยอ่าเพราะช่วงนี้ปลายปีจะได้ entertain ว่าเอ๊ะปีหน้าราศีไหนจะปังจะไม่ปังอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าใครอยากให้ออกอีเวนต์ก็บอกได้ครับทักมานะและท้ายสุดครับดูกับอาจารย์เกตเทวารู้สึกดีมากๆทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคตแนะนำทางที่จะร่ำรวยบอกฤกษ์ดีวันไม่ดีบอกกันครบเลยและข้อควรระวังก็มีสีตัวเลขอีกแล้วคุ้มค่าเกินราคาไปมากย้ำเลยครับคุ้มค่าเกินราคาไปมากดูแล้วบันเทิงใจได้ข้อคิดแนวทางดีแน่นอนค่ะ เนี่ยอยากดูก็จองมาได้เลยนะครับ ค่าครูบอกตอนนี้ได้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพร้อมจองหรือไปฟังต่อให้จบครับจะมีบอกว่าไอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดูลึกดูละเอียดดูมากดูน้อยแค่ไหนผมเคลียร์เลยให้ชัดเจนแล้วก็จองมานะหรือใครอยากได้ภาพรูปดวงครับมีติดตัวไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แ
หมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับเรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา